สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า
เมนูวัน
นี้ก็คือ stoofvlees ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองของคนเบลเยียม
หรือ
ถ้าแปลเป็นไทยก็เรียกว่าสตูเนื้อนั่นแหละจ้า
ก่อนงานเลี้ยงจะเริ่มนั้นแสบของเราก็ขยันขันแข็งมากช่วยกันเก็บของเล่นจริงๆแล้วก็โดนแม่บังคับให้เก็บนั่นแหละเองก็ต้องเก็บเองนะแสบนะ
เอิญ เล่น ทุกคนเชื่อป้าว่าบ้านเนี่ยไม่ถึง5 นาทีกลับไปรกเหมือนเดิม
ถูกต้องแล้วค่ะ
ตอนนี้เชฟของเราก็บอกว่าอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วเตรียมทุกคนโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายได้แล้วเอาใหญ่เลยนะพ่อนะ
แหม และคนเบลเยียมเขาก็จะกิน stoofvlees กับกุ้งเต้น อุ้ยไม่ใช่ กินกับมันฝรั่งบดหรือเขาเรียกว่า kroket ที่แสบกำลังกินอยู่นั่นเองที่เห็นเม็ดสีเขียวๆนั้นก็คือถั่วกระป๋องเด้อ
ส่วน ช่วงระหว่างที่แสบกำลังแกะของขวัญอย่างเมามันนั้น
อยู่ๆตัวอะไรก็ไม่รู้ปรากฏขึ้นแสบถึงกับหงายหลังเติมเลยซันตาคลอสนี่หว่า
อุ๊ย สรุปแล้วแสบผู้พี่ดีใจได้เห็นซานตาคลอส
แต่แสบผู้น้องนะสิเกาะขาอีแม่ห้อยต่องแต่งเลยจ้าทุกคน